มาจ้า มาเบิ่งวิธีต้มกล้วยเฮ็ดจั่งใดบ่ให้มันดำค่ะพี่น้อง ขั้นแรกก็คือปาดกล้วยออกจากหวีก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ปาดเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ล้าง นำไปล้างให้สะอาดเนาะค่ะพี่น้อง ล้างให้สะอาดแล้ว เฮาก็นำอุปกรณ์ไปใส่น้ำค่ะพี่น้อง เปิดน้ำใส่แล้วเอาเกลือลงกำมือหนึ่งค่ะพี่น้อง นะคะ แล้วก็เอากล้วยที่เฮาปาดล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว เฮาก็มาแช่น้ำเกลือเนาะค่ะ แช่ไว้จักสิบนาทีค่ะพี่น้อง แช่ไว้จักสิบนาทีแล้วเฮาก็มาค้างหม้อเดือดน้ำค่ะพี่น้อง แล้วเอากล้วยที่เฮาแช่น้ำเกลือลงต้ม ต้มไปได้พอประมาณสักสิบนาทียี่สิบนาที เบิ่งค่ะ ถึงยี่สิบนาทีแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะว่ากล้วยมันสุกไปค่ะ สุกก็คือมันแตกเนาะค่ะพี่น้อง สุกแล้วเฮาก็นำภาชนะใส่น้ำตักกล้วยนอกน้ำเย็นจ้ะพี่น้อง เพื่อบ่ให้มันเป็นสีดำเนาะค่ะเนาะ เฮานอกน้ำเย็น เนี่ยค่ะ ตักขึ้นมาแล้วออกมามันก็เป็นสีแบบนี้แหละค่ะ กล้วยนะมีประโยชน์หลายอย่างเนาะค่ะ ช่วยลดความดัน ลดน้ำหนัก กระตุ้นการย่อยได้ดีค่ะ แล้วก็การขับถ่ายได้ดีมากค่ะพี่น้อง